สบ,บายดีเด้อพี่น้องเนาะแล้วน, <laughs> น,นี้ก็คือว่าป่าเนื้ออุดมไ์สเวียพี่พร้อมด้วยน้องดาวสาวเนื้อน้นองดาวสาวเนื้อเนาะที่ว่าได้เดินทางเนาะจากบ้านมาเที่ยวมา,าเล่นอยู่นครลพบจันทร์คือว่าเป็นโอกาสดีที่ว่าได้มาฮอดมาถึงบุอเคยมาบุกเคยที่จักรเทียนน้ดาวเนาะเขากับเป็นคนอยู่บ้านนอกบ้านนาน อ่าผมเคยมาท่านี้เป็นครั้งแรกสนันกาเลยามาฮอดอนาคตลงจันกัสิอ่าโซกบ่นอยู่บ่นนอนเนาะบ่นพักบ่นเศร้าแล้วกาเพราะว่าตอนนี้ก็ถือว่าค่ำแล้วนะแล้วกาเขาบังเอิญเนาะเอาปีเห็นป้ายเนาะเป็นคงแฮมสบายดีแอดล่าเนาะก็เป็น แมที่ว่าใหญ่อลังการเนาะก็เบิ่งองยุนอวกว่าสวยงามจะได้เฮาสิเข้าไปทำราคานคำตันเนาะว่ามีข้างในมีราคาสำหรับไเป็นยังไงเนาะเข้าไปเบิ่งกันเลยนะ Oh, ไปขึ้นลิฟต์บ่น้องดาวไปขึ้นบ่บ่ทางไหนยาน่ะทัานไเสียลนเพออกชันชันห้ด้นั่นประือเลยบย่ะเข้าลิฟต์ด้วยพีดอคับชั้นห้า ลองดาวยานได้ยานว่าเวลาบดขึ้นบมดเครียครียดใจสั้นกว่าละอักกดชั้นห้าดิอนี่นชั้นห้าหมันชั้นเสียชั้นห้า,หนนหาหนบนไหนใจเรื่งองเคยลง

เมขี oh, ่รถมาก็ว ah, oh, bon. bon, oh ินฟ oh ัวค ah, ักเนาะเอานุ่มดีดาวเคยแม่ันจเถื่อบอกเบดนี่บอกเกคยโบเคยทานีนมาแขกงเล็โอ้คักเนาะถูกมีเตียงอยู่นี่เอนแดดเนาะบักลายเนาะ จะไปลองดูลองไงลองลองออ๋ออ๋อถูกกกมันปรยากกูลูกไตนี่นะอยากนอนล้วิอ๋อนอกันนอนไปอยากเอาจนี้ไปฝ่ายบ้านนอนดาวนอะนุ่มดีน เอยาพ่อแม่มันอนนํำพ่อแม่มานอนนำคือสิรับดีเนาะไปให้ไปนามันนอนจะนี่นะาีต๊ะเป็นฟังนั้นพุทมีโต๊ะอีก อตังอมตะีคักเนาะ้านี่คับดีบังมีคาเฟนี่ยาเฟนี่อันนี้เลยเนี่ยนี่มันกระต้มคาเฟนี่จออ่าน้ำยังครบสุดเนาะนี่มีทีวีอีกอ้าตนจอกง เย็นสบายบ๊ดูเนอย่าอ๋อนี่ใช่เครื่องนีืออเคือโอ้เคืองคลองน้ำอันนี้นะเือย่าง ปาจีบึ้งนี่มีอันนีอีกนิ่เข็นหอนี่นี่พอพุ่งไม่เนาะโอ้ลืมเสีย <c oughs> อลองบึ้งเอาหน้ามาเป็นก่น สระดีโอนะมีสจดมียังคุนะโอ้นี่บนอัพน้ำดาวโอ้นี่มันมยังว้าับว้าวอาฮ่าฮ่อ่าฮ่าฮ่า้่าฮ่าฮ่่าฮ่าาฮ่าฮนา่าฮ่าฮ่าา่าา โรงแรมสบายดีเอสลาวอันนี้ก็คือห้องนอนดยพี่น้องโอ้โหมีมอนมีอะไรแบบครบครันเลยอะรูราอลังการ ตึกครั้งทีวีมีครบครันเมื่อยบ่ไปเลาะไปเที่ยวน้องดาวเมื่อยบ่เมื่อยเมื่อยเมื่อยได้มวไดคุ้มค่าเนาะเวลานี้แหละเวลาที่สุขใจที่สุดกลับบ้านจะไปใส่โตบ้านเอ็ดยังอยู่บ้านเนาะ สนุกเพื่อนเนาะดับบานเจียยานาดาดำดักแอฟดักฝนอาบน้ำซะง้นไปอาบน้ำไหมไปอาบน้ำว้าวห้องน้ำได้วะฟิวดีบ่ะสุดยอด สี่ดาวาดาวอย่างนี้เอ,อันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตที่ได้นปัน่นลมแหลมห้าดาวสีดาวห้าดาวว่าโอ้โหตั้งแต่ขึ้นมานอนน่นในป่าในโดมเนาะนอนแค่ปั่นธรรมดาแต่ตอนนี้มาในคนครโลมงเมงกันครับโอ้โหนอนลงแหมที่แบบสุดยอดคุ้มคู่ขาจริงๆนะครับคืนหนึ่งก็70 US ดอลลาร์นะครับ ห้องนาำดูดีมากสุดยอดเคยเห็นได้ในทีวีเนาะเะขาแสดงแต่ตอนนี้ตัวเองมาสัมผัสด้วยตัวเองสัมผัสด้วย,วยตัวเราเองแบบจริงจังแบบโอโ้สุดยอดโคตรปลื้มใจเลยแบบการบริการดีเลิศนะครับถ้ามีใครอยากจะใช้บริการก็ไว้ใช้บริการได้นะครับอยู่ข้างๆครับโรงแรม f Family b o u t i q u e นะครับอันนี้ก็คือโรงแรมสบายดีแอดลาวนะครับ มันก็อยู่ติดกันอย่างนี้เนาะอยู่ถนนเชียงยืนเมืองจันทบุรีนะเขาดเอิจังครับผมไปมาพักมันได้นะครับพี่น้องฟังไทยฟังงลาวทาไหนที่อยากจะมาพักที่โรงแรมสบายดีแอดลาวก็ติดต่อได้นะครับเบอร์โทรเดี๋ยวก็ให้ฟังนะครับแปดห้าหกขีดสองหนึ่งสองหกห้าหนึ่งสี่หนึ่งขีดสองอันนี้ก็คือเบอร์โทรเนาะ Thank you.